ประเทศญี่ปุ่นในช่วงปีคริสตศักราช 1579 ดูนะครับ ยุคนั้นคือช่วงเวลาที่ดุเดือดที่สุด แผ่นดินลุกเป็นไฟด้วยสงครามแย่งชิงอำนาจระหว่างไดเมียว หรือที่เรียกว่ายุคเซ็นโกคุ คนญี่ปุ่นในสมัยนั้นแทบไม่เคยเห็นชาวต่างชาติเลย โดยเฉพาะคนที่มีผิวสีเข้ม ชาวตะวันตกที่เข้ามาค้าขายหรือเผยแผ่ศาสนาคริสต์ พวกเขาเรียกว่านัมบัน หรือคนเถื่อนจากทิศใต้ แต่แล้ววันหนึ่งที่เมืองหลวงเก่าเกียวโตก็เกิดเหตุโกลาหลขึ้น เมื่อคณะหมอสอนศาสนาเยซูอิตเดินทางเข้ามา พร้อมกับชายคนหนึ่งที่มีรูปลักษณ์สะดุดตาที่สุดเท่าที่ชาวญี่ปุ่นเคยเห็นมา เขาไม่ได้มีผิวสีขาวซีดเหมือนฝรั่ง แต่มีผิวสีดำสนิท รูปร่างสูงใหญ่กว่า 6 ฟุต หรือประมาณ 188 เซนติเมตร ในขณะที่ชายญี่ปุ่นยุคนั้นสูงเฉลี่ยแค่ 150 เซนติเมตรเท่านั้น หากคุณพร้อมที่จะสวมเกราะและถือดาบคาตานะไปพร้อมกับชายผู้ข้ามขอบฟ้ามาเพื่อสร้างตำนาน ขอเชิญเข้าสู่เรื่องราวของซามูไรแอฟริกันผู้นี้ เรามาเริ่มแกะรอยต้นกำเนิดของยาสุเกะกันก่อนครับ ตามบันทึกของหมอสอนศาสนาเยซูอิต ชื่อเดิมของเขาหายสาบสูญไปกับกาลเวลา ทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดระบุว่าเขาน่าจะมาจากโมซัมบิก ทางตะวันออกของทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสในเวลานั้น ชื่อยาสุเกะอาจเพี้ยนมาจากชื่อเดิมในภาษาถิ่นอย่างยาซูเฟ หรืออาจจะมาจากชื่อคริสเตียนอย่างไอแซคก็เป็นได้ ยาสุเกะเดินทางมาญี่ปุ่นในฐานะผู้ติดตาม หรืออาจจะเป็นทาสของอเลสซานโดร วาลินยาโน ผู้ตรวจการคณะเยซูอิต วาลินยาโนเป็นบุคคลสำคัญมากที่พยายามปรับเปลี่ยนวิธีการเผยแผ่ศาสนาให้เข้ากับวัฒนธรรมญี่ปุ่น และการที่เขามีชายผิวสีร่างยักษ์คอยคุ้มกัน ก็เป็นการแสดงอำนาจบารมีรูปแบบหนึ่ง เมื่อคณะของวาลินยาโนเดินทางถึงเกียวโต ในเดือนมีนาคมปี 1581 ความโกลาหลก็เกิดขึ้นครับ บันทึกประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นระบุว่า ประชาชนเบียดเสียดกันเพื่อจะดูยาสุเกะ จนกำแพงวัดพังลงมา และมีคนถูกเหยียบตาย เรื่องนี้รู้ไปถึงหูของโอดะ โนบุนางะ ซึ่งขณะนั้นพำนักอยู่ที่วัดฮอนโนจิ ฉากการพบกันครั้งแรกระหว่างโนบุนางะกับยาสุเกะเป็นเหตุการณ์ที่คลาสสิกมากครับ โนบุนางะไม่เชื่อว่าผิวนั้นเป็นสีดำจริง ๆ เขาคิดว่าเป็นการทาหมึกหรือถ่านเพื่อหลอกลวง จึงสั่งให้ยาสุเกะถอดเสื้อ และให้ข้ารับใช้ขัดผิวของเขา ยิ่งขัดผิวก็ยิ่งดำเป็นเงางาม และเมื่อโนบุนางะเห็นร่างกายที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามและรอยแผลเป็น เขาก็รู้ทันทีว่าชายคนนี้คือของจริง โนบุนางะประทับใจมาก เขาเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับยศถาบรรดาศักดิ์แต่ชื่นชมความสามารถและความแปลกใหม่ เขาจึงขอตัวยาสุเกะจากวาลินยาโน และตั้งชื่อให้ว่ายาสุเกะ พร้อมทั้งมอบยศถาบรรดาศักดิ์ให้เป็นซามูไร ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากในสังคมญี่ปุ่นที่เคร่งครัดเรื่องชนชั้น ยาสุเกะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ทั้งบ้านพัก เงินเบี้ยหวัด และที่สำคัญคือดาบคาตานะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณซามูไร ทฤษฎีทางจิตวิทยาวิเคราะห์ว่าทำไมโนบุนางะถึงโปรดปรานยาสุเกะขนาดนี้ ข้อแรกคือรูปลักษณ์ที่ข่มขวัญศัตรูได้ดี ข้อ 2 คือยาสุเกะมีความสามารถทางภาษาญี่ปุ่นในระดับสื่อสารได้ ซึ่งแสดงว่าเขาฉลาดมาก และข้อ 3 ที่สำคัญที่สุดคือยาสุเกะไม่มีรากเหง้าทางการเมือง ในญี่ปุ่น โนบุนางะรายล้อมไปด้วยขุนศึกที่พร้อมจะหักหลังเขาได้ทุกเมื่อ แต่ยาสุเกะเป็นคนนอก เขาไม่มีพันธมิตรอื่นใดนอกจากโนบุนางะ ความภักดีของเขาจึงบริสุทธิ์ที่สุด ชีวิตซามูไรของยาสุเกะดำเนินไปอย่างรุ่งโรจน์ เขาทำหน้าที่เป็นทั้งองครักษ์และเพื่อนคุย โนบุนางะชอบคุยกับเขาเรื่องโลกภายนอก เรื่องสัตว์ป่าในแอฟริกาและเรื่องเทคโนโลยีตะวันตก ยาสุเกะเปรียบเสมือนหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดโลกทัศน์ให้จอมมารผู้นี้ แต่แล้วช่วงเวลาแห่งความสุขก็จบลงในวันที่ 21 มิถุนายน ปี 1582 หรือที่เรียกว่าเหตุการณ์วัดฮอนโนจิ อาเคจิ มิตสึฮิเดะ ขุนพลคนสนิทของโนบุนางะก่อกบฏ และนำทัพล้อมวัดฮอนโนจิไว้ ในขณะที่โนบุนางะมีทหารติดตามเพียงไม่กี่ร้อยคน ในคืนวิกฤตนั้น ยาสุเกะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับโนบุนางะอย่างถวายหัว บันทึกระบุว่าเขาใช้หอกและดาบต่อสู้กับทหารกบฏนับ10คน แต่ด้วยจำนวนที่ต่างกันเกินไป ในที่สุดโนบุนางะก็ตัดสินใจทำเซปปุกุ หรือคว้านท้องตัวเองเพื่อรักษาเกียรติ ยาสุเกะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เห็นวาระสุดท้ายของเจ้านายเหนือหัว หลังจากโนบุนางะตาย ยาสุเกะไม่ได้หนีเอาตัวรอด แต่เขาวิ่งไปที่ปราสาทนิโจเพื่อสมทบกับโอดะโนบุทาดะ ลูกชายของโนบุนางะ และต่อสู้ต่อจนวินาทีสุดท้าย ทฤษฎีประวัติศาสตร์บางแห่งบอกว่านี่คือเครื่องพิสูจน์ความเป็นซามูไรที่แท้จริงของเขา เขาไม่ได้สู้เพราะเงินจ้าง แต่สู้เพราะความภักดีต่อตระกูลโอดะ สุดท้าย ยาสุเกะถูกจับตัวได้ และถูกนำตัวไปพบกับอาเคจิ มิซึฮิเดะผู้นำกบฏคำตัดสินชะตาชีวิตของยาสุเกะในวันนั้น เป็นปริศนาที่นักประวัติศาสตร์ยังถกเถียงกัน มิซึฮิเดะมองดูยาสุเกะแล้วกล่าวว่า ชายผู้นี้เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่คนญี่ปุ่น และไม่รู้เรื่องประเพณี จึงไม่สมควรถูกฆ่า แต่ให้ส่งตัวคืนไปที่โบสถ์ของพวกคนเถื่อนทางใต้คำพูดนี้มีการตีความได้สองทางครับ ทางแรกคือ มิซึฮิเดะเหยียดหยามยาสุเกะจริง ๆ มองว่าเขาไม่มีค่าพอที่จะให้ซามูไรลงดาบประหาร หรือทางที่สองคือ มิซึฮิเดะต้องการไว้ชีวิตเขา โดยใช้ข้ออ้างเรื่องความเป็นคนนอก เพื่อไม่ให้ลูกน้องของตนสังหารยาสุเกะ เพราะในใจลึกๆ ซามูไรย่อมเคารพในความกล้าหาญของซามูไรด้วยกัน ไม่ว่าสีผิวจะเป็นอย่างไร หลังจากถูกส่งตัวคืนให้คณะเยซูอิต ยาสุเกะก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหนต่อ บางทฤษฎีบอกว่าเขากลับไปเป็นทาส บางทฤษฎีบอกว่าเขาเดินทางกลับแอฟริกา หรือบางทีเขาอาจจะใช้ชีวิตที่เหลืออย่างเงียบสงบในญี่ปุ่น แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ตำนานของเขาได้ถูกจารึกไว้ในพงศาวดารชินโจโคคิของตระกูลโอดะ และในจดหมายเหตุของหลุยส์ฟลอยส์หมอสอนศาสนาชาวโปรตุเกสให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ ในมุมมองของวิถีซามูไร บูชิโด การได้รับอนุญาตให้คว้านท้อง หรือเซปปุกุ ถือเป็นเกียรติยศสูงสุดครับ มันคือการตายอย่างผู้มีศักดิ์ศรี การที่มิซึฮิเดะปฏิเสธไม่ให้ยาสุเกะทำเซปปุกุ หรือไม่สั่งตัดหัวเขาอย่างสมเกียรติ จึงถูกตีความได้ว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามขั้นสูงสุด เหมือนมองว่ายาสุเกะเป็นเพียงสัตว์เลี้ยง หรือเครื่องมือของโนบุนางะ ไม่ใช่นักรบที่มีจิตวิญญาณ แต่มีทฤษฎีอีกฝั่งที่น่าสนใจมากครับ คือทฤษฎีการทูต อย่าลืมนะครับว่ามิซึฮิเดะเพิ่งยึดอำนาจ เคต้องการความชอบธรรมและการสนับสนุน สิ่งที่เขาไม่อยากทำที่สุดคือการไปมีเรื่องกับศาสนาจักรและชาวตะวันตกครับ ยาสุเกะมากับคณะเยซูอิต ถ้าฆ่ายาสุเกะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างมิซึฮิเดะกับโปรตุเกสซึ่งคุมการค้าดินปืนและอาวุธแย่ลงได้ ดังนั้นการใช้ข้ออ้างว่า หมอนี่มันเป็นคนนอก ไม่รู้ธรรมเนียม ปล่อยมันไปเถอะ จึงอาจเป็นความชาญฉลาดแกมโกงของมิซึฮิเดะเพื่อรักษาชีวิตยาสุเกะไว้โดยไม่เสียหน้าตัวเองครับ หลังจากถูกปลดอาวุธและส่งตัวกลับไปยังนัมบันเดระ หรือโบสถ์ของพวกคนเถื่อนทางใต้ในเกียวโต บันทึกของหลุยส์ฟลอยส์บาทหลวงชาวโปรตุเกสเขียนไว้สั้นๆว่า พวกเขายินดีมากที่ยาสุเกะรอดชีวิตกลับมา และขอบคุณพระเจ้าที่คุ้มครองเขา แต่หลังจากบรรทัดนั้น ความเงียบงันก็เข้ามาปกคลุมครับทำไมเขาถึงหายไป เรามาดู 3 ทฤษฎีหลักที่นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานกันครับ ทฤษฎีเนรเทศ คณะเยซูอิตอาจจะมองว่าการมียาสุเกะอยู่ในญี่ปุ่นต่อไปนั้นอันตรายเกินไปครับ เพราะเขาเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยโนบุนางะที่เพิ่งล่มสลาย การเก็บเขาไว้ที่เกียวโตอาจเป็นเป้าสายตา พวกเขาจึงอาจส่งยาสุเกะลงเรือกลับไปยังอาณานิคมกัวในอินเดีย หรือส่งกลับไปที่โมซัมบิกเพื่อความปลอดภัยและลบตัวตนเขาออกจากหน้าประวัติศาสตร์ ทฤษฎีโรนิน นี่เป็นทฤษฎีที่โรแมนติก และถูกนำไปสร้างเป็นนิยายบ่อยที่สุดครับ คือยาสุเกะกลายเป็นซามูไรไร้นาย เร่ร่อนไปทางเหนือของญี่ปุ่นเพื่อหนีการตามล่า แต่ทฤษฎีนี้มีจุดอ่อนใหญ่หลวงคือ รูปลักษณ์ของเขาครับ ในยุคนั้นชายผิวดำสูงเกือบ 2 เมตร จะไปซ่อนตัวที่ไหนได้ เดินไปหมู่บ้านไหนคนก็แตกตื่น ดังนั้นโอกาสที่เขาจะใช้ชีวิตเงียบๆในญี่ปุ่นจึงเป็นไปได้ยากมาก ทฤษฎีทหารรับจ้าง มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจเข้าร่วมกับกองทัพของไดเมียวอื่นในฐานะทหารรับจ้างนิรนาม หรือทำหน้าที่คุ้มกันเรือค้าขายของโปรตุเกสในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในยุคนั้นมีทหารรับจ้างผิวสีจำนวนมากทำงานอยู่ แต่ไม่มีใครบันทึกชื่อยาสุเกะไว้อีกเลย ในยุคนั้น ญี่ปุ่นเรียกคนผิวดำว่าคุโรซัง ซึ่งแปลตรงตัวว่าคุณดำ แต่บันทึกของคณะเยซูอิตระบุว่ายาสุเกะน่าจะมาจากโมซัมบิก ซึ่งเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสในทวีปแอฟริกาตะวันออก ทฤษฎีทางชาติพันธุ์วิทยาเชื่อว่าเขาอาจเป็นชนเผ่ามากัวซึ่งมีลักษณะร่างกายสูงใหญ่และแข็งแรง แต่ก็มีอีกทฤษฎีที่แย้งว่าเขาอาจมาจากเอธิโอเปียหรือซูดาน โดยดูจากชื่อเดิมที่อาจจะเป็นยาซูเฟ หรืออิซาคุ ซึ่งพอมาออกเสียงแบบญี่ปุ่นจึงเพี้ยนเป็นยาสุเกะ ยาสุเกะเดินทางมาถึงญี่ปุ่นในปีคริสตศักราช 1579 ในฐานะผู้ติดตามของอเลสซานโดร วาลินยาโน ผู้ตรวจการคณะเยซูอิต วาลินยาโนคนนี้คือบุคคลระดับ VIP ที่ต้องการเข้าพบโอดะ โนบุนางะ เพื่อขออนุญาตเผยแผ่ศาสนา และยาสุเกะก็ทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดถือร่มและดูแลความปลอดภัย เมื่อคณะเดินทางมาถึงเกียวโตในเดือนมีนาคมปี 1581 ความโกลาหลก็เกิดขึ้นครับ คุณต้องเข้าใจบริบทสังคมญี่ปุ่นตอนนั้นก่อนว่า พวกเขาปิดประเทศทางความคิดมานาน คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นคนต่างชาติ ยิ่งคนที่มีผิวสีดำสนิทและสูงกว่า 190 เซนติเมตร ในขณะที่ชายญี่ปุ่นยุคนั้นสูงเฉลี่ย 150 ถึง 160 เซนติเมตร ยาสุเกะจึงดูเหมือนยักษ์ในสายตาชาวบ้าน ข่าวลือเรื่องยักษ์ดำแพร่สะพัดไปไวเหมือนไฟลามทุ่ง ชาวบ้านแห่มามุงดูจนกำแพงวัดพังลงมา มีคนถูกเหยียบตายจากเหตุจลาจลนี้หลายคน จนกระทั่งข่าวไปถึงหูของโอดะ โนบุนางะ ฉากการพบกันครั้งแรกระหว่างโนบุนางะกับยาสุเกะ ถือเป็นไฮไลท์ของประวัติศาสตร์ครับ บันทึกชินโจโคคิของตระกูลโอดะเขียนไว้ชัดเจนว่า โนบุนางะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาคิดว่ายาสุเกะเอาถ่านหรือหมึกมาทาตัวเพื่อเล่นตลก จึงสั่งให้ยาสุเกะถอดเสื้อออกจนถึงเอว และสั่งให้ข้ารับใช้เอาฟองน้ำชุบน้ำมาขัดผิว ลองจินตนาการดูนะครับ ยิ่งขัด ผิวนั้นกลับยิ่งดำเป็นเงางามและสะอาดสะอ้าน เมื่อโนบุนางะเห็นมัดกล้ามเนื้อและรอยแผลเป็นจากการต่อสู้ เขาถึงกับตบเข่าฉาดด้วยความถูกใจ เพราะโนบุนางะเป็นคนประเภทนิยมของแปลก และเกลียดขนบธรรมเนียมเดิมๆ เขาจึงขอตัวยาสุเกะจากวาลินยาโนทันที จุดนี้มีทฤษฎีทางรัฐศาสตร์ที่น่าสนใจครับ นักวิเคราะห์มองว่าการที่โนบุนางะรับยาสุเกะไว้ ไม่ใช่แค่เพราะความชอบส่วนตัว แต่เป็นกุศโลบายทางการเมือง การข่มขวัญ การมียักษ์ดำเดินตามหลัง เป็นการแสดงอำนาจบารมีที่ทำให้ศัตรูเกรงกลัวโดยไม่ต้องชักดาบ ความไว้ใจ โนบุนางะมีศัตรูรอบด้าน แม้แต่ลูกน้องคนสนิทก็พร้อมจะหักหลัง แต่ยาสุเกะเป็นคนนอก outsider เขาไม่มีรากเหง้าในญี่ปุ่น ไม่มีพันธมิตรทางการเมือง และไม่มีใครให้พึ่งพาได้นอกจากโนบุนางะ ดังนั้นความภักดีของยาสุเกะจึงบริสุทธิ์ที่สุด โนบุนางะตั้งชื่อให้เขาว่ายาสุเกะ มอบสถานะเป็นซามูไร ซึ่งถือเป็นเรื่องช็อกโลกในยุคนั้น เพราะซามูไรคือชนชั้นศักดินาที่มีเกียรติ ยาสุเกะได้รับบ้านพักส่วนตัว ได้รับเงินเบี้ยหวัด และได้รับสิทธิ์พกดาบคาตานะสองเล่ม ดาบสั้นและดาบยาว หน้าที่ของเขาคือผู้ถือดาบ Weapon Bearer และเป็นเพื่อนคุย มีบันทึกว่าโนบุนางะชอบคุยกับยาสุเกะมาก ทั้งเรื่องสัตว์ป่าในแอฟริกา เรื่องการเดินเรือ และเรื่องโลกกว้าง ยาสุเกะจึงเป็นเหมือนสารานุกรมเดินได้ที่เปิดโลกทัศน์ให้จอมมารผู้นี้ ยาสุเกะติดตามโนบุนางะไปทุกที่ รวมถึงในสงครามปราบตระกูลทาเคดะ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ได้มีดีแค่ตัวใหญ่ แต่มีฝีมือดาบและหอกที่ร้ายกาจสมเป็นนักรบ แต่แล้วจุดพีคของเรื่องราวก็มาถึงในวันที่ 21 มิถุนายน ปี 1582 หรือเหตุการณ์กบฏวัดฮอนโนจิ ในรุ่งสางวันนั้น อาเคจิ มิซึฮิเดะ ขุนพลคนสนิทของโนบุนางะ ได้ทรยศและนำกองทัพกว่า 13,000 นายเข้าล้อมวัดฮอนโนจิ ที่มีทหารอารักขาเพียงไม่กี่ร้อยคน ยาสุเกะเป็นหนึ่งในคนที่ตื่นขึ้นมาและจับอาวุธต่อสู้ ภาพประวัติศาสตร์ช่วงนี้ดูเดือดมากครับ ยาสุเกะใช้ร่างกายที่สูงใหญ่และพละกำลังมหาศาล ยืนขวางประตูวัด ต่อสู้กับทหารกบฏนับ10คน เพื่อถ่วงเวลาให้โนบุนางะได้ทำพิธี เซปปุกุคว้านท้องอย่างสมเกียรติ เขาต่อสู้จนวินาทีที่เห็นเจ้านายสิ้นใจในกองเพลิง แต่ภารกิจของเขายังไม่จบ ตามหลักการแล้วเมื่อเจ้านายตายซามูไรควรจะตายตกไปตามกัน แต่ยาสุเกะเลือกที่จะสู้ต่อ เขาวิ่งฝ่าวงล้อมศัตรูไปยังปราสาทนิโจที่อยู่ใกล้เคียง เพื่อไปสมทบกับโอดะโนบุทาดะ ลูกชายของโนบุนางะ และต่อสู้ปกป้องทายาทตระกูลโอดะจนถึงที่สุด ที่ปราสาทนิโจ ยาสุเกะต่อสู้จนดาบหัก และร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล สุดท้ายทหารของมิซึฮิเดะต้องใช้วิธีรุมจับตัวเขา เพราะไม่สามารถดวลตัวต่อตัวชนะได้ เขาถูกมัดและนำตัวไปคุกเข่าต่อหน้าอาเคจิ มิซึฮิเดะผู้นำกบฏ ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดตัดสินชะตากรรม และเป็นประโยคที่นักประวัติศาสตร์ถกเถียงกันไม่จบ มิซึฮิเดะมองดูยาสุเกะแล้วกล่าวว่า ชายผู้นี้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่คนญี่ปุ่น และไม่รู้ธรรมเนียมประเพณี จึงไม่สมควรถูกฆ่า ให้ส่งตัวคืนไปที่โบสถ์ของพวกคนเถื่อนทางใต้ซะ ประโยคนี้ตีความได้สองทางอย่างที่เกริ่นไปครับ การเหยียดหยาม ในวิถีบูชิโด การไม่ถูกประหารหรือคว้านท้องคือความอัปยศที่สุด มิซุฮิเดะอาจมองว่ายาสุเกะไม่มีค่าพอที่จะตายด้วยคมดาบซามูไร ความเมตตาที่ซ่อนเร้น มิซุฮิเดะอาจเคารพความกล้าหาญของยาสุเกะ แต่ไม่อาจปล่อยศัตรูไปเฉยๆได้ จึงใช้ข้ออ้างเรื่องความเป็นคนนอก เพื่อรักษาชีวิตยาสุเกะไว้ และเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศกับโปรตุเกส ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด ยาสุเกะรอดตายครับ เขาถูกส่งตัวกลับไปยังนัมบันเดระ โบสถ์เยซูอิตในเกียวโต บาทหลวงหลุยส์ฟลอยส์บันทึกว่ายาสุเกะกลับมาด้วยสภาพบาดเจ็บสาหัส แต่ได้รับการรักษาจนหายดี และหลังจากบรรทัดนั้น ยาสุเกะก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาล จากทาสหรือผู้ติดตามชาวแอฟริกันที่ไม่มีแม้แต่ชื่อสกุล สู่การเป็นคนสนิทของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ยาสุเกะได้พิสูจน์สัจธรรมข้อหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือ เกียรติยศไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิด แต่อยู่ที่การกระทำ ในสังคมญี่ปุ่นยุคศตวรรษที่ 16 ที่เคร่งครัดเรื่องชนชั้นอย่างที่สุด การที่ชายต่างชาติคนหนึ่งได้รับการยอมรับให้พกดาบคาตานะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นแค่ของเล่นของโนบุนางะอย่างที่บางคนกล่าวหา แต่เป็นเพราะหัวใจของเขาครับ ในขณะที่ซามูไรญี่ปุ่นแท้ๆ อย่างอาเคจิ มิซึฮิเดะเลือกที่จะทรยศเจ้านายเพื่ออำนาจ แต่ยาสุเกะที่เป็นคนนอก กลับเลือกที่จะภักดีจนวินาทีสุดท้ายที่วัดฮอนโนจิ เขาไม่ได้สู้เพื่อเงิน ไม่ได้สู้เพื่อยศถาบรรดาศักดิ์ที่จะได้รับในอนาคต เพราะเขารู้ดีว่าเมื่อโนบุนางะตาย อนาคตของเขาก็ดับวูบลงเช่นกัน แต่เขาสู้เพราะศักดิ์ศรีของนักรบ บทเรียนจากเรื่องนี้สอนให้เราเห็น วิสัยทัศน์ของโอดะ โนบุนางะด้วยเช่นกันครับ โนบุนางะคือผู้นำที่กล้าจะมองข้ามเปลือกนอก เขามองเห็นศักยภาพในตัวคน ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีสีผิวอะไร หรือมาจากที่ไหน นี่คือแนวคิดแบบ meritocracy หรือระบบคุณธรรมนิยม ที่มาก่อนกาลเวลาหลายร้อยปี หากญี่ปุ่นในยุคนั้นเปิดใจยอมรับความแตกต่างได้เหมือนโนบุนางะ ประวัติศาสตร์โลกอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ แม้ว่าจุดจบของยาสุเกะจะเป็นปริศนา เขาอาจจะหายลับไปกับเรือสินค้า หรือกลับไปใช้ชีวิตเงียบๆที่บ้านเกิด แต่ความเงียบงันในตอนจบนั้น กลับทำให้ตำนานของเขาเสียงดังยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบัน เรื่องราวของเขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งผ่าน pop culture ทั้งอนิเมะ เกม และภาพยนตร์ เพราะโลกยุคใหม่กำลังโหยหาฮีโร่ที่ไร้พรมแดน ฮีโร่ที่เป็นตัวแทนของคนนอก outsider ที่พยายามหาที่ยืนของตัวเองในโลกที่แปลกแยก และยาสุเกะคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้ว่า ชีวิตของยาสุเกะเริ่มต้นจากการเป็นคนแปลกหน้า แต่จบลงด้วยการเป็นตำนาน ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะรู้สึกว่าตัวเองแตกต่าง แปลกแยก หรือเป็นคนตัวเล็กๆ ในสังคมแค่ไหน ขอให้ระลึกถึงยาสุเกะไว้เสมอครับ ว่าตราบใดที่คุณมีความสามารถ มีความซื่อสัตย์และมีความกล้าหาญที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง คุณก็สามารถถือดาบแห่งชะตาชีวิตของตัวเอง และเขียนประวัติศาสตร์ในแบบของคุณได้ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับซามูไรผิวสีคนแรกและคนเดียวของโลก สำหรับวันนี้รายการประวัติศาสตร์ป.3 ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในหน้าประวัติศาสตร์บทต่อไป สวัสดีครับ